สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องศึก ONE ใหญ่นะครับเป็นศึกเลขท้ายสามตัวศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหกที่จะจัดที่ประเทศกาตาร์นะครับซึ่งจะเป็นการจัดครั้งแรกของศึก ONE Championship ที่ประเทศกาตาร์ แต่ในสำหรับ ONE Championship ในเวอร์ชั่นอาหรับลาตีเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าเกือบสิบปีก่อนนะครับศึก ONE เนี่ยเคยจัดที่อาหรับมาแล้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมปีสองพันสิบสี่ที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะโดยในครั้งนั้นเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ล้วนๆ ONE หนึ่งร้อยหกสิบหกซึ่งตอนที่คู่มวยประกาศออกมาแทบจะครบแล้วเนี่ยผมก็เตรียมข้อมูลไว้พูดเกือบทุกคนแล้วนะฮะแต่จากสถานการณ์ความไม่แน่นอนของศึก ONE Championship ในปัจจุบันนะ ที่นักมวยแล้วก็การจัดการแข่งขันเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บของนักมวย รวมไปถึงการสลับคู่มวยโยกไปในรายการอื่นๆในอนาคต ตามเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยทำให้ศึก ONE ใหญ่เนี่ยกว่าที่คู่มวยจะลงตัวจริงๆลงตัวแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายก่อนแข่งจริงนะครับ ซึ่งจากโปรแกรมการแข่งขันล่าสุดที่ปรากฏออกมานะครับก็กลายเป็นว่าคนไทยในรายการนี้จะไม่มีอีกแล้วนะฮะ ก็ด้วยเหตุผลต่างๆนานาของศึก ONE Championship เขานะครับก็รอเขาให้ข่าวกันละกันนะดังนั้นที่ผมเตรียมจะกล่าวคู่ถึงสแตมแฟร์เทคป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ เจอกับเดนิสซัมโบอันกาเพื่อนรักชาวฟิลิปปินส์ หรือคู่น้องโอเจอกับวลาดิเมียร์คุชมินเนี่ยสองคู่นี้ของคนไทยนะครับก็เป็นอันต้องไม่ได้พูดถึงเลยเพราะว่าสองคู่นี้นะครับถูกยกเลิกในการจัดการแข่งขันไปเรียบร้อย แล้วล่าสุดนี่เองนะครับน้องโอก็มีคิวการชกประกบขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือจะเจอกับกุหลาบดำนั่นเอง เอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไปพูดถึงโดยเฉพาะเลยนะยังไม่พูดถึงในวันนี้ และจากที่ศึก ONE นะครับมีนักกีฬาชาวไทยเข้าร่วมอย่างคับคั่งนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมา ซึ่งจากสถิติในครั้งนี้นะครับที่ไม่มีนักชกชาวไทยเข้าร่วมแล้วเนี่ยทำให้ในรายการ ONE ใหญ่แบบ ONE ใหญ่ขนาดแท้ ศึก ONE ที่ณตอนนี้นะครับลงท้ายด้วยเลขสามตัวเนี่ยที่ในระยะหลังๆนะครับแทบทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีนักชกชาวไทยเข้าร่วมเสมออย่างน้อยๆก็ต้องหนึ่งคนนะต้องมีคราวนี้ที่กาตาร์นะครับพอ cancel ไม่มีนักชกชาวไทยเข้าร่วมเนี่ยก็เลยกลายเป็นครั้งแรกในรอบสองปีนะครับหรือว่าในรอบสิบเอ็ดอีเวนต์ใหญ่ที่ไม่มีนักชกชาวไทยเข้าร่วม โดยครั้งสุดท้ายที่ศึก ONE ใหญ่แบบขนานแท้ลงท้ายด้วยตัวเลขเนี่ย ไม่มีนักชกชาวไทยเข้าร่วมสักคนเนี่ยก็คือศึกไลท์เอาท์นะฮะในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันยี่สิบสอง จากนั้นพอเป็นชื่อ วัน เอ็กซ์ แล้วก็เป็น ONE ตัวเลขนะครับ วัน เอ็กซ์ แล้วก็ ONE หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ยันมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยสิบเอ็ดอีเวนต์รวดนะครับมีคนไทยเข้าร่วมตลอดทำให้ ONE หนึ่งร้อยหกสิบหกที่กาตาร์นะครับการเข้าร่วมของนักมวยไทยนี่ก็เรียกได้ว่าหยุดสถิติลงที่สิบเอ็ดครั้งติด ซึ่งก็เท่ากับว่า ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก ที่กาตาร์นี้นะครับจะไม่มีคนไทยเลย ดังนั้นคลิปนี้นะครับก็จะขอพูดถึงคู่อื่นๆที่น่าสนใจไปพลางๆก่อนนะ เมดี้ซาตูจากแอลจีเรียนะครับนายใหญ่จากวีน่ามวยไทยที่พัทยาที่แขวนนวมไปแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโดนลงทัณฑ์นะครับพ่วงเป็นแพ็กเกจเหมารวมไปกับเจ้าอาราวดีลามาซานอฟลูกศิษย์ในสังกัดนะครับที่ขึ้นไปหาแสงรับประทานบนเวทีที่ท้าทายกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ หลังจากที่แฮกเกอร์ตี้กระชากแชมป์คิกบ็อกซิ่งโดยบอสชาตีเนี่ยก็ลงโทษพ่วงไปถึงหัวหน้านั่นก็คือเมดี้ซาตูโดนไปด้วยเมดี้ซาตูโดนห้ามเข้าสนามมวยหกเดือนนะครับ แต่ทว่ามามีไฟต์การชกใน ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับนั่นก็คือในกติกามวยสากล จะเจอกับนักมวยซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ คู่ต่อมาวลาดิเมียร์คุชมินที่เพิ่งเอาชนะฟาบิโอเลอิสมาเป็นการสอนมวยไปเลยนะฮะในศึก ONE ลุมพินีที่วลาดิเมียร์คุชมินเนี่ยชกไปเสยผมไปก็ไม่ได้เจอน้องโอในครั้งนี้แล้วนะครับจะมาเจอกับคู่ชกอีกคนนึงจากตุรกี ซึ่งก็เป็นใครก็ไม่รู้อีกคนนึงโดยจะชกในพิกัด catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ปอนด์นะครับจะไม่ได้ชกในรุ่นแบนตัมเวทแล้ว มวยไทยแบนตัมเวทชินจิซูซูกิแชมป์ Road to ONE Japan ที่เคยแพ้น็อกเสือแบล็กในศึก ONE ลุมพินีมานะครับ ก็มาได้ชก ONE ใหญ่ด้วย ในครั้งนี้นะครับก็จะเจอกับหานซื่อหาวซึ่งสองไฟต์หลังเนี่ยก็แพ้เฟอร์รารี่แฟร์เทคกับแพ้เอซ่าเทนพาวมา อาจารย์บุล่าเจอกับอาเมียอาลีอักบาลีซึ่งเป็น เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฮฟวีเวทคู่นี้ก็เป็นโจทย์เก่าของมาลิคินทั้งคู่นะครับโดยท่านอาจารย์บุญหลาเนี่ยมาแห่ผมติดชื่อนี้ไปแล้วนะ อาจารย์บุญหลานะครับไฟต์ล่าสุดเนี่ยเสียแชมป์ให้กับมาลิคินไป ซึ่งกว่าจะแพ้เนี่ยก็ปาไปยกที่สามก็ยืดเยื้อมาพอสมควรนะครับมาลิคินนี่ก็ตัดลำตัวไปหลายทีแต่ท่านอาจารย์บุญหลาเนี่ยก็ใช้พลังไขมันหน้าท้องสลายพลังหมัดได้ ส่วนอักบาลีเนี่ยหลังจากแพ้มาลิคินเนี่ยก็ชนะรวดมาสามไฟต์เลย ก็ล่าสุดเนี่ยก็แหกปากเรียกมาลิคินนะครับทำให้มาลิคินเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนเวทีจะซัดกันเสร็จแล้วนะ ก็ดูทรงของคู่นี้แล้วนะครับใครชนะคู่นี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ไปชิงแชมป์กับมาลิคินเนี่ยมีโอกาสสูงแน่นอนเพราะว่านักมวยในรุ่นนี้ของทางศึก ONE Championship เนี่ยมีน้อย เอ็ม เอ็ม เอ Strawweight นะครับจาเลตบุ๊กซุนหงอคงอเมริกานะครับจะป้องกันแชมป์เจอกับโจซัวพาซิโอจากฟิลิปปินส์โดยจาเลตบุ๊กเนี่ยไปชิงแชมป์ Submission Grappling นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับมาคราวนี้นะครับกลับมาป้องกันแชมป์ตัวเองดีกว่าเจอกับคู่ปรับเก่าโจซัวพาซิโอนะครับจากค่ายเลอคายกางเกงแดงฟิลิปปินส์เนี่ย ก็เป็นอดีตแชมป์ในรุ่นนี้นะครับแล้วก็เสียแชมป์ให้กับจาเลตบุ๊กไปเนี่ยแหละเขาจะเอาแชมป์กลับฟิลิปปินส์คืนได้หรือไม่นะครับก็น่าดูมากๆเลย เอ็ม เอ็ม เอ Featherweight ถังไคป้องกันแชมป์เจอกับทานเล โดยทานเลนั้นก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลมานะครับล่าสุดเลย ทำให้ไฟต์นี้นะครับจะเป็นการมาขอชิงแชมป์ตัวจริงจากถังไค ซึ่งถังไคเนี่ยก็หยุดไปประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับเพราะว่าได้รับบาดเจ็บก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์ไม่ได้ชกอะไรทั้งสิ้น แล้วถังไคเนี่ยก็ได้แชมป์มาจากทานเลเนี่ยแหละถังไคจะประสบปัญหาจากการล้างเวทีไปนานหรือไม่นะครับในไฟต์นี้ น่าจะได้รับความสนใจจากทางจีนเยอะนะฮะผมคาดว่านะเพราะว่าถังไคนั้นล้างเวทีไปนานมากคนก็อยากดูนะครับคนจีน คู่เอกของรายการนะครับ ไฮไลท์ก็จะเป็นการกระชากแชมป์มาเป็นเส้นที่ สาม ของเจ้าบร็อกเลสเนอร์มินิไหม นั่นก็คืออนาโตลีมาลิคินจากรัสเซีย โดยจะเจอกับคู่ปรับเก่าที่ตอนนี้เป็นแชมป์ในรุ่นมิดเดิลเวทแชมป์เดียวเลย นั่นก็คือไลเนียลเดลิเดลจากเนเธอร์แลนด์ มาลิคินเป็นแชมป์เฮฟวีเวทแล้วก็ไลท์เฮฟวีเวท โดยเส้นไลท์เฮฟวีเวทเนี่ยก็น็อกไลเนียลเดลิเดลคนนี้ไปเนี่ยแหละ เลยจะตามล่าแชมป์อีกรุ่นหนึ่งต่อมา เป็นรุ่นที่ สาม มาลีคินที่น้ำหนักเบาหวิวขึ้นนะฮะ เรี่ยวแรงแล้วก็ความบ้าพลังจะยังเหมือนเดิมหรือไม่ อันนี้น่าสนใจมากๆ มาลีคินจะควงหมัดไล่ทุบเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือถ้าเกิดโดนลัดล็อกก่อนบ้างเนี่ย มาลีคินที่เป็นบร็อกเลสเนอร์ไซส์มินิเนี่ย จะมีเรี่ยวแรงนะครับ จะดิ้นหลุดไหม จะค่อยๆ กระดึบกระดึบหลุดรอดออกมาจากการล็อกของทางเดลิเดอร์หรือเปล่า น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งครั้งก่อนที่ได้แชมป์มาเป็นเส้นที่ สอง เนี่ย บอสชาตรียังอวยแบบสุดทิ่มริมประตูเลยนะครับว่าอนาโตลีมาลิคินเนี่ยคือ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นยักษ์ที่เก่งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นพิภพโลกใบนี้เลย ถ้าครั้งนี้ได้แชมป์เส้นที่ สาม รุ่นที่ สาม ขึ้นมาเนี่ย บอสชาตรีจะอวยสุดๆขนาดไหนนะครับ ก็โปรดติดตามกันดูสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ